สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นตัวน้ำยารังสีนะครับ ที่เพิ่งโพสต์ลงไปนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิววิธีการใช้งานให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตรวจอุปกรณ์ให้ดูก่อนนะครับ ว่าชุดนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถตรวจเจอนะครับ ตัวนี้เป็นลูกงานนะครับ ดูดแม่เหล็กติดนะครับ ตัวตรวจตรวจร้องด้วยนะครับ มาเช็คกับลูกนะครับ เช็คกับจานนะครับ ตรวจไม่เจอนะครับ เป็นจานวัดดวงนะครับ ลูกวัดดวง ฝาวัดดวงนะครับ โอเคนะครับ ลูกก็เป็นลูกที่เราลงน้ำยาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมลงไว้2เม็ดงานนะครับ อีกเม็ดหนึ่งเป็นเม็ดวัดดวงไปนะครับ เปิดนี้ไม่สั่นนะครับ 6ไม่ขึ้นนะครับ6เปิดนี้ขึ้นเป็นลูกวัดดวงนะครับ ที่ไม่ได้ลงน้ำยานะครับ ผมจะลงไว้2เม็ดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากให้มันชัวร์ๆ3เม็ดเลยนะครับ ลงไป3เม็ดเลยนะครับ น้ำยาอยู่ได้ถาวรนะครับ6ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเม็ดงานที่6ขึ้นมานะครับ ที่เราลงน้ำยาลงไป จะบอกชัวร์ 100% นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ6ไม่ขึ้นนะครับ6ไม่ขึ้น รัศมีนะครับ จากการที่เราวัดนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 15-20 เซนนะครับ ไม่มานะครับ ไม่สั่นนะครับ นาฬิกาไม่สั่น ขึ้นไม่ขึ้นเรารู้เลยนะครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับ เปิดไหนไม่สั่นนะครับ หรือว่าอาจจะสั่นต่อๆนะครับ ตึ๊ดๆไม่ต้องไปเล่นนะครับ ขาย6ทิ้งไปนะครับ เราจะเอาสั่นปื๊ดนะครับ ไม่ปื๊ดนะครับ ไม่มานะครับ6ไม่มา ขาย6ทิ้งไปได้เลยนะครับ เปิดนะครับ มานะครับ มานะครับ สั่นค้างเลยนะครับ ค้างเลยสูงด้วยนะครับ6มานะครับ ให้เปิดหนึ่งนะครับ มานะครับ6มานะครับ โอเคนะครับผม6ขึ้นหรือ6ไม่ขึ้นนะครับ เราสามารถรู้ได้ทันทีนะครับ เป็นเม็ดงานที่ ตรวจไม่เจอด้วยนะครับ ถ้าให้ที่ร้านลงนะครับ ก็จะสวยวัดดวงเลยนะครับ เป็นตาวัดดวงปกตินะครับ หรือลูกค้านะครับ จะเอาน้ำยาของเราไปแต้มลงเองก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้ำยาจะหลุดออกจากตาเต๋าได้นะครับ โอเคนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ สวัสดีครับ